ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้อัปเดตนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับเนาะเวลาประมาณ หกโมงเช้าๆนะครับ มาพร้อมกับฝนเลยนะครับ สายฝนนะครับ วันนี้พี่ชัยมีของดีมานำเสนอให้ เอฟ ซี พี่ชัยได้เลือกได้ชมกันนะครับ สินค้าเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล สามสิบหก เอส พี นะครับ ปี ห้าเก้า นะครับ รถยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ รถสวยๆนะครับ รถยังใหม่อยู่เลยนะครับ รถวิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับเนาะ สามสิบหก เอส พี ปี ห้าเก้า นะครับ รถสวยๆนะครับ ยางเยิงเดิมๆคู่ตัวนะครับ มาพร้อมกับโรตารี่ตาช้างนะครับ นะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ เอฟ ซี พี่ชัยไม่ได้ล้างเลยนะครับ เพิ่งเข้าเมื่อวานนะครับ รถสวยๆนะครับ สามสิบหก เอส พี นะครับ ปี ห้าเก้า นะครับ ดอยเยยสวยนะครับ คาดเคิร์ดไม่เคยได้ตัดตอนนะครับ รถยังใหม่อยู่เลยนะครับ เอฟ ซี มาพร้อมกับผันด้านหน้ากับโรตารี่นะครับ สภาพอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ถ้าใครสนใจนะครับ รีบๆเลยนะครับ พี่ชายขอบอกนะครับ รถวิ่งแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าชั่วโมงเองนะครับ รถสวยๆนะครับ สามสิบหก เอส พี ปี ห้าเก้า นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ผ่านด้านหน้าโรตารี่นะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาขับดูรถได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเนาะ สามสิบหก เอส พี เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยได้รื้อได้แกะนะครับ คาร์ดเคิร์ดไม่มีตัดตอนนะครับ รถวิ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ รถสวยๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ เอฟ ซี พี่ชายบอกได้เลยว่าสวยนะครับ เดี๋ยวดูภาพโดยรวมนะครับ โรตารี่ก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ของตาช้างนะครับ ของคู่ตัวมันนี่แหละครับ นะครับ ยางเยิงก็สวยๆนะครับ สามสิบหก เอส พี คันนี้นะครับ ปี ห้าเก้า นะครับ พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ รถสวยจริงนะครับ เอฟ ซี นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมเลยนะครับ สนอกสนใจโทรหาพี่ชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ พี่ชัยยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ อ่าสนใจก็โทรหาพี่ชัยได้เลยนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับรถปีห้าเก้านะครับสามสิบหก เอส พี นะครับ มาด้านนี้นะครับพี่ชัยจะพาไปดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด รถเดิมๆนะครับพี่ชัยเน้นรถเดิมๆทั้งนั้นเลยครับเดิมสวยด้วยนะครับ เอฟ ซี ชั่วโมงน้อยนะครับ ยางเยิงสวยนะครับ รถคันนี้วิ่งได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมงนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เอฟ ซี พี่ชัยไม่ได้กอไม้ไม่ได้ทำไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ รถสวยๆนะครับคาร์ดเคิร์ดไม่เคยได้ตัดตอนนะครับรถวิ่งดีด้วยขับดีนะครับตัวนี้ปีห้าห้านะครับ หลังคาแดงนะครับ ปีห้าสิบห้านะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับมาพร้อมกับโรตารี่ตาช้างนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ คืนนี้ก็ฝนตกแรงนะครับ เอฟ ซี บ้าน เอฟ ซี ฝนตกกันหรือเปล่านะครับ มีเข้ามาใหม่นะครับสามสิบหก เอส พี ปีห้าเก้านะครับสามสิบสี่ปีห้าห้านะครับ รถสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับพี่ชัยบอกได้เลยว่าถ้ามาลองขับดูนี่ติดใจเลยนะครับเนาะไงก็มาเลือกชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับหรือจะเป็นในด้านเครื่องนะครับคูโบต้า อี ที เก้าห้านะครับตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อี ที แปดสิบ ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อี ที หนึ่งร้อยสิบ ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับกิ่งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับหรือจะเป็นด้านนี้นะครับด้านขวามือนะครับ โครงรถพี่ชัยนะครับมีไม่ต่ำกว่าสองร้อยกว่าโครงแน่นอนนะครับตัวละ ห้าพัน หกพัน นะครับหรือจะเป็นในด้านเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้าโครงทะเลทองนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เอฟ ซี นะครับพี่ชัยจะอธิบายฟังนะครับตัวเนี้ยเครื่องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ โครงอยู่ที่ หกพัน นะครับมันก็หมื่นกว่าบาท สองหมื่นกว่าบาทนะครับทั้งชุดนะครับร้านพี่ชัย จะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับมาให้เลือกให้ชมกันนะครับเครื่องก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าเครื่องแน่นอนนะครับ เอฟ ซี นะครับมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับโครงราคา ห้าพัน นะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ถอยนะครับของทะเลทองตัวละ ห้าพัน เครื่อง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับชุดเนี้ยนะครับ เอฟ ซี อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ มีเงิน สองหมื่น บาทก็เป็นได้เครื่องได้โครงไว้ดึงน้ำแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับโครงราคา ห้าพัน นะครับ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับสินค้าลงใหม่เยอะเลยนะครับช่วงนี้นะครับไงก็มาเลือกมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า อี ที แปดสิบ อี ที เก้าห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ ยันมา หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบห้า อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พัดนะครับ โครงลุงเพชรโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับเนาะพี่ชัยมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับไงก็มาเลือกมาดูชมได้เลยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัททันเดอร์นะครับเครื่องไม่เคยได้แกะเลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี ก็ค่อยดูไปนะครับ เนี่ยพี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับเครื่องตัวนี้นะครับพัททันเดอร์ตาสีฟ้านะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้ลื้อนะครับ สวยๆอย่างนั้นเลยนะครับโครงวิเล้งบางนาโครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับ สินค้าร้านทวีชัยนะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมไม่ผิดหวังทุกตัวแน่นอนนะครับเนาะมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับยันมาหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ มีหมดเลยนะครับสนใจโทรหาพี่ชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับเนาะหรือจะเป็นในด้านรถลากฟางนะครับรถลากฟางพี่ชัยก็มีนะครับเนาะ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอาเครื่องมาใส่ก็ขับไปได้เลยนะครับ เอฟ ซี ขอมาเยอะนะครับบอกพี่ชัยถ่ายรูปอีแตนราคา สองหมื่นห้าพัน ให้ดูหน่อยนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี รถสวยๆเลยนะครับคอกเต็มนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับไม่เกี่ยวกับเครื่องนะครับ เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัตตาโตนะครับสภาพเดิมๆนะครับเครื่องตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พัด หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอีแตน สองหมื่นห้าพัน นะครับ เอฟ ซี เอาเครื่องมาใส่ก็ขับไปได้เลยนะครับ กระบุงกระบะสวยนะครับเดี๋ยวพี่ชัยดูนะครับนี่ กระบะเต็มเลยนะครับหมายเมยไม่มีรั่วเลยนะครับเนาะยางเยิงก็ยังโอเคอยู่คัสซีก็สวยนะครับ เห็นไหมครับสี่เกียร์นะครับเบรกน้ำมันนะครับ ตัวนี้อีแตนคันนี้สวยๆเลย เอฟ ซี สองหมื่นห้าพัน นะครับ พี่ชัยดูข่าวนะครับ เอฟ ซี แถวจังแถวเชียงใหม่แถวน่านแถวอะไรเนี่ยครับน้ำท่วมนะครับพี่ชัยก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เอฟ ซี นะครับ พืชผลก็จมน้ำกันหมดเลยนะครับ แต่วันนี้ไทรงามบ้านพี่ชัยทุกทุกทีก็ท่วมนะครับ เอฟ ซี แต่ตอนนี้ไม่ท่วมนะครับน้ำระบายได้ดีมากนะครับแต่พี่ชัยก็ขอขอบคุณนะครับเนาะที่ช่วยกันบริหารน้ำให้ดีนะครับ สนอกสนใจนะครับเครื่องโครงร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับมาดูฝั่งนี้แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ มีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ อาร์ ที เก้าสิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับสวยๆนะครับ สามหมื่นสองพัน นะครับ ไดเรกนะครับ สามหมื่นสองพัน นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ คูปต้า อี ที แปดสิบ อี ที เก้าสิบห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับเนาะมาเลือกมาดูชมกันนะครับพี่ชัยร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับติดกับไฟแดงไทรงามเลยนะครับทางเลี้ยวเข้าตลาดนะครับเนาะมาเลือกมาชมกันได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เอฟ ซี เลือกชมกันนะครับ เอฟ ซี บอกวันนี้พี่ชัยทำไมพูดไวจังนะครับฝนมันทำท่าครึ้มมาอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ตกทุกวันนะครับช่วงนี้นะครับเนาะ แต่ก็ดีอะพี่ชัยไม่ต้องดึงน้ำเลย <laughs> มันฉีดยาอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี ฉีดยาใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ มาเลือกมาชมกันได้เลยนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบห้า เจ้าโลกนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อี ที เก้าห้า อี ที แปดศูนย์ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ มีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เครื่องไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าเครื่องแน่นอนนะครับ พี่ชัยการันตีได้เลยนะครับ ของดีราคาถูกๆต้องร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ เอฟ ซี นะครับ โฆษณาสักหน่อยนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับ ยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ พี่ชัยอ่ะ อย่าถ้า เอฟ ซี นะครับ อยากได้รถปั่นสักคันนะครับเนาะ มาดูร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามได้เลยนะครับ เอฟ ซี จะไม่ผิดหวังนะครับ พี่ชัยตัดยึดเข้ามาเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับ รถสวยๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ ไม่ได้ทำสีเลยนะครับ เอฟ ซี อย่าง สามสี่ ตัวเนี้ย สามสี่ศูนย์แปด ปี ห้าห้า นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถไม่เคยได้ตัดตอนเลยนะครับ เอฟ ซี แสนห้านะครับ เอฟ ซี พี่ชัยแสนสี่นะครับ รถขับดีนะครับ ไม่มีหอนนะครับ รถสวยๆนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงนะครับ ราคา ห้าพัน หกพัน นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ มีให้ เอฟ ซี เลือกชมเยอะแยะหมดเลยนะครับ หลังอู่ก็มีนะครับ โครงนะครับ ด้านหน้ามันเต็มนะครับ พี่ชัยก็เลยผลักไปหลังอู่นะครับ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ แต่รถตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ เอฟ ซี สามสิบหก เอส พี นะครับ ตัวนี้พี่ชัยยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ รถสวยๆ ชั่วโมงน้อยๆนะครับ ขับดีมากเลยนะครับ ปี ห้าเก้า นะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ รถคันนี้นะครับ สนอกสนใจมาลองขับแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ รถชั่วโมงน้อยมากนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ